สิ้นหลวงพ่อเจริญ อดีตเจ้าอาวาสวัดโนนสว่างละสังขารอย่างสงบ วันที่ 26 ธันวาคม 2568 ประชาสัมพันธ์วัดโนนสว่าง อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ออกประกาศแจ้งข่าวเรื่องอาการอาพาธของพระพิพัฒน์วชิราคมวิ หลวงพ่อเจริญ ฐานยุตโต ฉบับที่ 4 โดยระบุว่า พระเดชพระคุณได้เข้ารับการรักษาที่หอผู้ป่วยสงฆ์ 10 โรงพยาบาลอุดรธานี ตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายน 2568 จากอาการไข้หวัดร่วมกับภาวะน้ำท่วมปอด หรือภาวะหัวใจล้มเหลว ต่อมาคณะแพทย์ได้ให้การดูแลอย่างรักษาอย่างใกล้ชิดอย่างต่อเนื่อง โดยมีทีมแพทย์พยาบาลเฉพาะทาง และคณะอุปัฏฐากร่วมดูแล ก่อนย้ายเข้ารับการรักษาที่หออภิบาลผู้ป่วยหนักสงฆ์ 9 กระทั่งวันที่ 22 ธันวาคม 2568 พระเดชพระคุณมีอาการหัวใจเต้นช้าผิดปกติ และหมดสติ ผลการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองพบว่าภาวะสมองขาดเลือดจากหลอดเลือดสมองอุดตัน จึงมีการจำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจและยากระตุ้นการทำงานของหัวใจทางหลอดเลือดดำ แต่อาการยังคงอยู่ในภาวะวิกฤต แม้คณะแพทย์จะถวายการรักษาอย่างเต็มกำลังความสามารถ แต่อาการอาพาธของพระเดชพระคุณมีความรุนแรง และไม่ตอบสนองต่อการรักษา ในที่สุดพระเดชพระคุณได้ละสังขารอย่างสงบ ณ โรงพยาบาลอุดรธานี เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2568 เวลา 5:58 น.ขอบคุณ New NTH ค่ะ